สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน หกกิจการป๋าต๊อบกินข้าววันละแสนนอนเฉยๆเงินไหลเข้าบัญชี คู่รักหวานฉ่ำ สิบสาม ปีป๋าต๊อบปฏิญญาและนักแสดงสาวปีใหม่สุมนรัตน์ควงคู่เคลียร์ข่าวเมาส์ละทางโลกบวชชีตลอดชีวิตเผยจุดตกต่ำของชีวิตเคยติดยาใช้เงินวันละแสนเฉียดตายมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนเชื่อที่รอดมาได้เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยทั้งคู่มาเปิดใจผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ถามว่าเห็นมีข่าวว่าจะบวชตลอดชีวิตป๋าต๊อบกล่าวว่าบวชตลอดชีวิตต้องถามปีใหม่ก่อนปีใหม่อนุญาตหรือเปล่าปีใหม่กล่าวว่าอะไรที่พี่อยากทำใหม่ก็สนับสนุนขอให้เป็นเรื่องดีก็พอป๋าต๊อบกล่าวต่อว่าเรื่องแบบนี้เขาไม่พูดไปหรอกถ้าพูดไปแล้วไม่ทำนี่บาปกรรมสุดๆพี่ไม่ได้คิดว่าจะบวชตลอดชีวิตแต่ว่าได้เจอหลักธรรมะมีความสุขขึ้นถามว่าเพราะเคยผ่านประสบการณ์บวชมาสองครั้งแล้วป๋าต๊อบกล่าวว่าครั้งแรกตอนแรกคิดจะไปปฏิบัติธรรมสามวันจากนั้นมีแม่ชีท่านหนึ่งโทรมาบอกว่าแม่ชีสันสนีขอพบพอไปเจอปั๊บเห็นหน้าต๊อบปุ๊บคุณแม่บอกว่าเหนื่อยไหมลูกเราก็ถามว่าเหนื่อยอะไรแม่ก็บอกว่าเหนื่อยกับการพยายามเปลี่ยนเงาตัวเองในกระจกร้องไห้เลยคุณแม่รู้ได้ยังไงคือเราพยายามเปลี่ยนสิ่งที่เราเห็นในกระจกสะท้อนกลับมาอยากเป็นคนอื่นอยากเป็นผู้ชายอยากหนุ่มอยากหล่อแบบมันไม่ใช่เราอะคุณแม่ถามบวชไหมลูกเราก็ถามว่าบวชแบบไหนบวชโกนผมมาบวชกับแม่นะเราก็บอกว่าได้ค่ะถามว่าก่อนหน้านี้เห็นว่าเป็นการผลาญเงินในแต่ละวันวันละเป็นแสนป๋าต๊อบกล่าวว่าทุกวันวันละแสนถามว่าเวลาพี่อยากได้อะไรพี่ก็ต้องได้อย่างเช่นรถใหม่คันนึงแล้วให้พ่อแม่ตามไปจ่ายป๋าต๊อบกล่าวว่าใช่เขาน่าจะเหนื่อยหน่ายกับพี่มากแต่ว่าด้วยความรักลูกมั้งก็เลยตามไปจ่ายให้ทุกที่ถามว่าคู่นี้หวานกันขนาดไหนปีใหม่กล่าวว่าคนที่หวานเป็นพี่ต๊อบใหม่ว่าใหม่ไม่หวานอย่างนั้นหรอกเขาเป็นคนสร้างสีสันให้เราในด้านธุรกิจป๋าต๊อบถือหุ้นใหญ่ในบริษัทของครอบครัวหกบริษัทได้แก่หนึ่งบริษัทปัญญาพร็อพเพอร์ตี้จำกัดจำนวน หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ หุ้นหรือคิดเป็น สิบห้าจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดล้านบาทสองบริษัทปัญญาบ้านและที่ดินจำกัด สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า หุ้นหรือคิดเป็น ยี่สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่า สี่ล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาททุนจดทะเบียน ยี่สิบ ล้านบาทสามบริษัทปัญญาเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัด สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หุ้นหรือคิดเป็น สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ มูลค่า สามล้านสองแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบ บาททุนจดทะเบียน ยี่สิบเอ็ด ล้านบาทสี่บริษัท Eastern Hill Development จำกัด สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หุ้นหรือคิดเป็น สามสิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่า สามล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทห้าบริษัทปัญญาสปอร์ตจำกัด หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หุ้นหรือคิดเป็น ยี่สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่า หนึ่งล้านสองแสนส สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ทุนจดทะเบียน ห้า ล้านบาท หก บริษัท แอคคิวเทค จำกัด หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก หุ้น หรือคิดเป็น ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่า หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพันหกร้อย บาท ทุนจดทะเบียน สามสิบ ล้านบาทในจำนวนนี้สองบริษัทหุ้นส่วนของป๋าต๊อบคือนายชาตรีโสพลพนิชเจ้าสัวแห่งกลุ่มแบงก์กรุงเทพได้แก่บริษัทปัญญาพรอพเพอร์ตี้จำกัดอสังหาริมทรัพย์และสนามกอล์ฟก่อตั้งวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ทุนจดทะเบียนปัจจุบัน หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทที่ตั้งอยู่ย่านถนนปัญญารามอินทราแขวงคันนายาวเขตคันนายาวกรุงเทพมหานครนายชาตรีโสพลพนิชถือ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า หุ้นหรือคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสาม ล้านบาทที่ทำรายได้ให้มากที่สุดคือบริษัทปัญญาพรอพเพอร์ตี้จำกัดมีรายได้ปีละหลายร้อยล้านบาทท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก โวซีเออร์ News ขอบคุณครับ